เพจขายเกมแท้ราคาถูกต้องขายเกม Steam ราคาถูก by Aloha เพจจำหน่ายชุดคอมสเปคแรงๆสำหรับเล่นเกมต้อง I have ซี พี ยู ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง กันเช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่กับ Sundance เหมือนเดิมนะครับผม แต่เรามีปืน พี พี ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นปืนที่ผมเพิ่งได้มาเลยนะฮะ โอเค แต่เดี๋ยวเราจะมา เอ้ยขับฮอไม่ได้อีกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซิ่งรถไปละกันนะครับผม มา วันนี้เรามาอยู่กับอ่า ปืนล่าคิวแล้วกันนะครับ ปืนล่าแต้มคิวแล้วกัน ชื่อคลิปนี้เป็นปืนล่าคิวแล้วกัน เออ เรามาอยู่กับโหมด Conquest เหมือนเดิมนะฮะ แหม่ก็ ว่าจะไปเอ Breakthrough เหมือนกันนะครับผม แหมซื้อมาแล้วต้องเล่นให้คุ้มนะ <laughs> เอามันให้หมดทั้ง Portal Mode ทั้ง Hazard Zone ทั้ง Breakthrough นะครับ เราขับไต่เขาไปเลยนะฮะ แล้วก็ไปอัดกับไอ้กล่องเมื่อกี้ โอ้ ลืมไปว่ามันเหยียบระเบิดได้ จังหวะนี้ครับไม่อยู่แล้วฮะ ขับแบนอย่างเดียวนะครับ ไปแล้ว มันเร็วมากเลยเมื่อกี้ ทุกอย่างมันเร็วมากเลยอ่ะ เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ต้องมีเครื่องบินเราก็ลอยได้นะครับ ผมบอกแล้ว เห็นยัง ลอยขึ้นดาดฟ้าได้เปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยได้ได้เอ้ยเจ๋งเจ๋งขึ้นดาดฟ้า โอ้โหเป็นไง เป็นไงล่ะครับ เอาบั๊กอีกแต่งปืนไม่ได้เวรละ วู้ ไปแล้ว <laughs> เออ สะดวกสบายอย่างนี้แหละนะ มีปีกเป็นของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งปีกใครนะครับอ้ายโอ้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 เจ็บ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  โอ้ยไว้เราออกก่อนนะครับ อ่า มาแล้ว อ๋อ เมื่อวานนี้ผมกระตุกเพราะว่าผมตั้งค่าเป็นใช้อีกอันหนึ่งอัดหน้าจอนะครับ มันก็เลยกระตุก แบบที่เห็นในคลิปนะครับผม โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินเข้าไปก่อน อุ้ยจรวดจะระเบิดแล้ว วู้ sniper ดู sniper ดูอยู่อ้อ โอ้ ยา ยา โอ้รอดแล้ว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 วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับบนเสาเครนนี่นะ จะรอดป่าวะรอดรอดรอด เอ้ยรอดว่ะรอดว่ะ ไม่มีคนนะครับ ไหนเมื่อกี้อยู่ตรงไหนไอ้ที่มันยิงผมเอ้ยนั่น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 ด้านล่างด้านล่างด้านล่างวู้วู้ วู้ ไหนวะ นั่นไงนั่นไงตรงนั้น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  เราจะโดดแล้ว วู้ ไปแล้ว ไหน เอ้ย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 แล้ว อุ้ยอะไรกระจายเลยวะนั่นน่ะ ไหนวะอยู่ไหนวะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เมื่อกี้อยู่ไหนวะ เห็นอยู่เมื่อกี้มันมันมันยืนดูผมอยู่อะ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยอะไรเฉียดหัว โอ้ยด้านบนนู้นอยู่ด้านบนนู้นเลยเหรอโอ้โห ตายแล้วเราต้องหลบกระสุนมันใช่ไหม ใช่ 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 เฮ้ยเอ้ยมีคนยิง เอ้ยอยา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 มีคนยิงเรา ไหนวะ ไหนเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะไม่เห็นชื่อไม่เห็นตัวแล้ว อยู่ไหนวะ ไม่รู้ครับวิ่งก่อนครับข้างบนนู้นมีตัวแน่นอนนะฮะข้างบนนู้นมีแน่นอน เอ้ยเดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาไว้ก่อนไว้ก่อน เราไปตามล่าข้างบนนู้นดีกว่า พี พี สองเก้าล่าคิวแหม เป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้เหรอวะ <laughs> ปกติจะไร้สาระตลอดนะครับ เพิ่งจะรู้ตัวเหรอ ไปขึ้น อุ้ยแล้วมันยิงลงมานี่ผมหนีไม่ได้อะเนี่ยคาสลิงอยู่อย่างเงี้ยคาสายอยู่อะ ไปแล้วเหรอ อะไร อะไร อ่า ไปดีกว่าครับเราวิ่งไปดีกว่า ไป เราจะลอยตามรถถังไปนะครับ ไม่ว่ารถถังมันมันจะไปไหนเราจะไปกับมัน โน่นตรงโน้นตรงโน้นไปโน่นแล้ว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  ลงดิอ่ะเฮ้ยรออะไรอ่ะ อยู่ไหนวะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เราเอาเอาระเบิดมานะครับเพื่อ อันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไหนวะ เสียงอยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่ไงนี่ไงนู่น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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้ยไกลมากไกลมาก ผมว่าผมเรียกรถดีกว่านะครับเรียกรถดีกว่า แต่ตรงนี้แหละ รถเรานี่ว่าเมื่อกี้รถมันไม่ใช่เหรอที่ขับไปอ่ะรถมันนี่ใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นเลยดิไป รออะไรเราไปไป ซิ่งเลยครับ ซิ่งเลยดีรออะไรอ่ะ นี่มาด้วยความเร็วสูงครับ ไปแล้วไม่อยู่แล้วยึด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  โอ้ขอโทษทีเพื่อน sorry ฉันบอกแรงรีบอ๋ออีอ่ะเหินฟ้าเหินไม่ได้ เหินเสาดิ <laughs> ว้าว ว้าว มาไอ้พวกมาคิวมาเลยวู้ ไปแล้วครับขึ้นแล้วฮะจังหวะนี้โอ้ยเอ้าตายคนหนึ่งเหรอ นี่ไงทำอะไรยืนทำอะไรฮะจะยืนทำอะไรเหรอ เดี๋ยวมันต้องมีอ๋อนั่นไงอ๋อ โดน โดนจนได้ ว่าจะรอดแล้วเชียว โอ้ อือ เอาเราเราได้รถคันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แต่ผมจะวิ่งไปนะครับ โอ้ไม่ได้ยิงเลยเพื่อนยิงเพื่อนยิงหมดเลยอะเราไม่ได้ยิงเลยอะ เอ้ยมันขึ้นได้นี่แต่ว่าเราต้องเรียกรถไปนะครับ ไอ้ฮอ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  เออ อะไรยิงอะไรยิงอะไร เฮ้ยเอ้ยอันนั้นรถมันนี่หว่านั่นรถมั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 น เตรียม ซี โฟ ครับ แล้วก็โยนลงไป ไม่โดนอ้ายมันยิงสวนกลับมาเวรแล้ว จุ๊บ อ่าเรียบร้อย ยิงจากข้างหลังอ่ะรู้จักไหม ไปแล้วขึ้นแล้วโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยรถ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  โยน ไปต่อโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อีกด้านหนึงกูร่วงอ้ารอด เออ อ๋อมันอยู่ตรงนู้นเลยเหรอเสานู้นนี่หว่า มันอยู่เสานู้นไอ้นี่ไม่เข็ดเอาใหม่ไม่เป็นไร เสานี้นะตรงนี้ใช่ไหมเราบริเวณนี้ เอฟ หนึ่ง เราอาศัยเพื่อนขึ้นฮอได้ไหมเนี่ยไม่มีใครเล่นฮอเลยโหจะให้สควอตแป๊บหนึ่งนะครับ เออย้ายสควอตสักหน่อย ไม่ต่างกันเลยว่ะผมว่าไม่ต่างกัน ย้ายอีกอ่า เราจะโอ้โหไม่มีสควอตไม่มี คนที่เล่นในนั่นเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับรถไปก็ได้นะครับ ขับรถไป Fast and Furious เก้ารู้จักไหม เดี๋ยวทำให้ดู Fast เก้ารู้จักเปล่า อาจจะเวียนเวียนหัวหน่อยนะครับหลบดิเพื่อนโอ้ย เพื่อนไม่หลบบอกเมื่อกี้ ขับรถยังไงให้เหมือน Fast เก้า ไป เราจะมาเพิ่มความมันกันนะครับโอ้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 ยโอ้ย เสาไหนเมื่อกี้ไม่ใช่เสานี้เสานั้นเปล่าวะใช่ปะ เสานี้ปะใช่ดิใช่ใช่ใช่เสานี้แหละเสานี้แหละจำได้จำได้ นั่นไงมันกำลังขึ้นไปเลยนั่นไงกำลังขึ้นไปเลยเราก็ขึ้นตามไปนะครับ ขึ้นตามไป อ๋อมันโดด อ๋อมันโดด เอ้ยมีคนโดดเอ้ยนี่ไงข้างล่างเราสองสามอุ้ยสามตัว ตรงไหนวะ เรา ขึ้นมาแล้วเราก็บินลงไปนะครับ ตรงไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้มันไปตรงไหนวะไม่เห็นแล้ว ตรงไหนวะเอาไม่เห็นเวนเอ้ย ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ ตรงไหนวะ ไหนว่าไม่เห็นเลย อ่าหวัดดีทุกคน ว่าไงพวกนายอีกแล้วงั้นเหรอ เอื้อ ว่าไงหวัดดี ฮะสบายดีไหม เอ๊ะฮอฮอฮอตรงโน้นตรงโน้นเอ้ยไม่ได้ระยะระเบิดไม่ถึง ระยะไม่ถึง เป็นไงล่ะชอบซุ่ม <laughs> สงสัยจะแค้นหน้าดูดีนะไม่ย่อใส่ อ้าวขึ้นไปเอามันบินลงไปแล้ว โอเคครับ เฮ้ย คลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย เกิดมาโดนเลยอ่ะ แม่มัน ชอบชอบ sniper เมื่อกี้มากเลย นอนนอนเล็งแบบว่าโอ้โหตั้งใจมาก เฮ้ยนี่ไงฮอเรามาแล้ว นี่มีเพื่อนเล่นฮอแล้ว โอเคผมว่าผมผมลงดีกว่านะครับ
Alpha sector is ours.
ลงดีกว่า นี่ก็พุ่งไป อู้หู ตรงไหนดีซ้ายขวาไปขวาแล้วกัน ไปขวาแล้วกันเนาะ ค่อยๆลดระดับลงนะครับ เราต้องลอยระดับต่ำเข้าไว้ โอเค นี่แหละ อย่าเพิ่งถึงพื้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปอีกนิดนึงไม่ได้แล้วต้องต้องลงแล้วโอเควิ่งต่อครับ เรียกรถมา อ่า
Enemy has all of Bravo sector.
ไปตกใจนึกว่าศัตรูแหมเกือบยิงแล้วเมื่อกี้ เกือบสาดสมดแป๊กแล้วอ่ะ โอ้โห อันนี้คือเล่นแบบเล่นแบบอันคัดเลยนะอันนี้ไป ลุย ฮ่าฮ่า เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเดียว อ่าหมดแม็กอ่าเวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหอหมดโอ้โอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆดิหายใจไม่ทันแล้ว เฮ้ยมีคนชุบ thank you รอดแล้วรอดแล้วรอดเลยมีคนชุบ เออ นั่นแหละเอ้ยนู่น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  อุ้ยไม่ออกว่ะ อ่าเรียบร้อย
Control of Foxtrot sector.
ล่วงไปสิครับรออะไรล่ะ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีนะ อุ้ยเสียงรถ เอ้ยไปด้วย ไม่ได้แล้วรถเต็ม วิ่งต่อ โอ้โหเข่าชันมาก เอ้ยโนจะโดดสักหน่อย
Enemy forces at half strength.
เหลือสามร้อยกว่าตัวโอ้โห ต้องวิ่งอีกไกลนะครับ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงหอหอ เอาไปกิน เอาไปกินสองลูกเลย เฮ้อโอเคนะครับก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ